หลังจากเรือจอดครับ พี่น้องฟังกัน เพิ่นก็จะขนของมา
เด็กตามีพระเพนดิ ไปเอาค่ะไป
แต่สิมีลูกหาบครับของฝั่งไทย บางที่เพิ่นก็จ้างครับ เที่ยวละยี่สิบบาทสามสิบบาทแล้วแต่น้ำหนักของของหรือของครับ ก็ขึ้นไปทางตลาด พอขึ้นไปก็สิมีเจ้าหน้าที่ ผสมครับทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครอง ชลบแล้วก็ ที่สำคัญขาดไปบ่ได้ก็คือ คุณหมอครับมาสู่อาทิตย์สู่อาทิตย์ครับ จากรอบพ่อสอบต่อพ้นแท่งครับก็ขอบคุณท่านหลายๆ
เอาทุกคนสวัสดีครับทุกคนพบพ้อกับบ่าวแนวพาลุยเข้าพี่น้องสบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยและกับต่างประเทศนะครับนะวันนี้กับบ่าวแนวมีเรื่องอีกเรื่องเล่าหนึ่งนะทุกคนที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ นั่นก็คือ ลาวไทยพี่น้องพี่น้องลาวไทยนั่นเองพี่น้องเอ้ย บ่าวแนวเห็นภาพภาพนึงรู้สึกประทับใจหลายพี่น้องเอ้ยพี่น้องฝั่งลาวเฮาพี่น้องเอ้ยพากันหอบเห็ดนะพี่น้องนะหอบเห็ดหอบฮ้อนมาขาย อยู่ที่ตลาดเมืองไทยมาขายอยู่ที่ฝั่งไทย พี่น้องอันนี้แหละครับเป็นเป็นภาพบรรยากาศที่มีความสวยงามมากๆนะทุกคนนะเป็นภาพบรรยากาศที่ว่าความแน่นแฟ้นของระหว่างสองประเทศนะครับไทยลาวนั่นเองพี่น้องนะพี่น้องชาวขายของฝั่งลาวเนี่ยครับพากันย้อยกันแห่กันเอาของมาขายสนุกสนานกันพี่น้องเอ้ยเป็นภาพบรรยากาศที่ดีอกดีใจกันเป็นอย่างยิ่งนะ เออเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ว่าบ่าวแนวอยากมานำเสนอมื้อนี้นะ เออมันเป็นภาพที่บรรยากาศที่หาเบิ่งได้ยากหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องฝั่งลาวเฮานี่ก็พากันหอบเห็ดหอบฮ้อนจาก การที่ไปหาได้นี่คือมาขายอยู่ที่ฝั่งไทย เนื่องจากราคานี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะราคาอยู่ฝั่งไทยบ่ว่าจะเป็นเห็ดละโงกบ่ว่าจะเป็นเห็ดน้ำหมากเห็ด เห็ดพื้นบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ยที่เกิดตามโคกตามดงตามป่าแหละ นะ ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศหนึ่งที่ว่าเป็นความแน่นแฟ้นระหว่างไทยลาวที่มีความรักต่อกัน นะที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นะครับทุกคน ก็ถือว่าดีนะ เป็นภาพบรรยากาศที่เออหาเบิ่งได้ยากจริงๆนะครับต้องขอบใจภาพบรรยากาศดีๆแบบนี้ที่มอบให้ ที่ให้บ่าวแนวได้เอามานำเสนอในมื้อนี้ นะเออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยลาวไทยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิว่าจังไดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีให้กันนั่น มันบ่มีวันหายจางหายไปพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ไทยลาวก็เป็นขันขันแค่แม่น้ำโขงพี่น้องเอ้ยว่าแต่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นนี่แน่นอนพี่น้องเอ้ย มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นต่อดีดีต่อกันหลาย นะถ้าผู้ใดเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้บ่าวแนวเชื่อว่าหลายคนก็คงคิดไปตามๆกันว่าเฮ้ย ประเทศลาวกับประเทศไทยนี่มี มีความรักที่ดีต่อกันนะ นะครับทุกคน เออเอาทุกคนบอกว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามเราชมพร้อมกันเลยนะทุกคนไปกันเลยครับผมไป
เปิดแล้วจ้า เปิดแล้วทุกคน เปิดเปิดประตูแล้วเปิดประตูให้เขามาเป็นทางการแล้วค่ะแปดนาฬิกาเพื่อนๆจ้าสิบก็คือตอนเช้านะทุกคน โอ้โห อลังการอลังการ เพื่อนก็เอาของมาขายค่ะนี่จากสินค้าจากสปปลาวอุ้ยตรงนี้เป็นเห็ดค่ะทุกคน อันนี้หาบเห็ดโอ้โหเห็ดละโงกเยอะแยะเลย เพื่อนๆตรงนี้เพื่อนหาบเห็ดมามาจากประเทศไทยลาวเขาค่ะ เออพี่น้องลาวเขาค่ะเพื่อนๆมาจากฝั่งตรงข้ามคือแม่น้ำโขงค่ะเพื่อนๆแม่น้ำโขงมาทางคุณค่ะ
โอ้เห็ดละโงกโล
โอ้โห โลละสี่ร้อยมาสั่นพุ่นนะเพื่อนเพื่อนหาเพื่อนฮ้อนมาขายทุกคนเพื่อนหามาค้อนมาขายพุ่นนะ ตอนซ่อนบ่บ้านเฮามีบ่เนี่ย
ไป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 
ไปไปขายดีขายดีจ้า ค้อนมากกับนี่นะคะทุกคนเนี่ยคุณน่ะเห็นไหม
อันนี้เราตรงอะไรนี่จ้ะ
ครั้งครั้งแรกได้นี่เพิ่งไม่เห็น ครั้งครั้งแรกได้นี่เพิ่งสิไม่เห็นนี่ล่ะ
ไปไปไป
ป้าดเพิ่งเพิ่นหาเห็ดมาขายทุกคนออกทุกคนเห็ดละโงก เยอะแยะเลย
หลังจากเรือจอดครับ พี่น้องฟังกัน เพิ่นก็จะขนของมา
เดี๋ยวตามีพระเพนดิ ไปเอาเข้าไป
แต่สิมีลูกหาบครับของฝั่งไทย บางที่เพิ่นก็จ้างครับ เที่ยวละยี่สิบบาทสามสิบบาท แล้วแต่น้ำหนักของของหรือของครับ ก็ขึ้นไปทางตลาด พอขึ้นไปก็สิมีเจ้าหน้าที่ ผสมครับทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
เอาหลายๆคนก็คงเห็นไปแล้วนะ ภาพบรรยากาศ ความยิ้มแย้มแจ่มใสความเบิกบานนะระหว่างไทยลาวที่ข้ามมาขายของอยู่ฝั่งไทย นะขายเห็ดขายหอน นะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ดีและมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นต่อกัน นะคนลาวกะข้ามน้ำมาขายของ นะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อมาขายของอยู่ ฝั่งไทยนะขี่เรือข้ามมาก็ถือว่าได้ ผลได้การตอบรับจากเมืองไทยดีมากๆนะนี่แหละเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่ดี ก็เฮ็ดให้ ประชาชน ก็ดีตามไปนำนะบ่ว่าจะเป็นค้าขายต่างๆนะข้ามมาข้ามขาย นะก็มีความยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน มีใจดี นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่าวแนวต้องว่าบ่าวแนวบ่แปลกใจว่าเป็นหยังคนลาวส่วนใหญ่ส่วนหลายที่มาเฮ็ดเวียกทางฝั่งไทยนี่ถึงชื่นชอบเมืองไทยถึงรักเมืองไทยนะเพราะว่าความรักเนี่ยมันแน่นแฟ้นมาตั้งแต่แต่ใดมานะ ตั้งแต่ใดมาเนาะ ก็เห็นความสัมพันธ์นี่ดีหลายนะ บ่แปลกใจเลยว่าเวลาบ่าวแนวไปสัมภาษณ์หรือว่าไปพูดคุยกับน้องๆน้องๆก็จะให้เป็นตอบเป็นคำเดียวกันว่ารักชื่นชอบเมืองไทย นะเพราะว่าเมืองไทยให้โอกาส นะแรงงานลาวมาทำงานที่ลาวมาทำงานที่ไทยเยอะมากๆนะหลายๆคนก็ ชื่นชอบถึงบางคนถึงอวยเมืองไทย บางคนใช้คำว่าอวยแต่สำหรับตัวบ่าวแนวเองบ่าวแนวมองคำว่าความชื่นชอบมันเกิดให้ให้เราสามารถแบบพูดได้เต็มปากนะว่าเออ เมืองไทยนี่เป็นเมืองที่เจริญและเป็นเมืองที่มี วัฒนธรรมที่ดีแหละ อีกอย่างบ่าวแนวขอมุมมองบ่าวแนวนะมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะบ่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาต่างๆบ่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสารนี่มันมันมันง่ายมันสะดวกสบาย นะ การสื่อสารมันสะดวกสบายมันง่าย นะก็เลยเฮ็ดให้คนลาวกับคนไทยนี่มีความเข้าใจกันง่ายมากขึ้น นะแล้วก็เลยเฮ็ดให้ความสัมพันธ์นี่ มันยาว มันยื่นยาว นะ สังเกตได้นะทุกคนเวลาแม่ค้าชาวขายนี่ข้ามมาขายของอยู่ฝั่งไทยนี่หลายๆคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะมีความสุขสนานมีความสุขความสนานในการ ที่จะได้มาขายของอยู่ประเทศไทยเปิดโอกาสให้คนลาวนะพากันหลั่งไหลมาขายของ เป็นตลาดลาวเลยก็ว่าได้ทุกคนเคยไปตลาดบางบอนบ่มันน่าจะยกตลาด ตัวอย่างตลาดบางบอนมาตลาดบางบอนเนี่ยใช้คำว่าเป็นตลาดลาวเลยก็ได้แล้วมันจะไม่แยกส่วนนะมันจะมีตลาดไทยตลาดลาวตลาดพม่านะอยู่ที่ตลาดบางบอนนะ เออมันเป็นเรื่องราวที่แบบเออ ตลาดลาวเป็นหยังเขาเอิ้นตลาดลาวบางคนอาจจะสงสัยก็คือมันส่วนหลายมันจะมีของขายเป็นประเภทของ มาทางจากฝั่งลาว นะหรือว่าแถบอีสาน นะปลาแดกปลาร้าหรือว่า พวกหอยพวกไอ้หอยพวกหน่อไม้พวกไอ้เห็ดป่าต่างๆเห็ดปงเห็ดปวกนะ นี่ก็เลยไป มันก็เลยเป็นคำที่มาว่าตลาดลาว นะเพราะว่าส่วนลาวส่วนใหญ่จะขายของพวกนี้เป็นหลัก ขายพวกหน่อมงหน่อไม้พวกเห็ดพวกหอนนะที่หาได้จากตามป่าตามเขา นะ เออพวกหอยที่ว่าเป็นหอยหอมหอยหยังนะที่หาได้จากป่านะ ก็เลยเกิดเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นนะก็บ่แปลกใจหรอกเป็นหยังที่ว่าคนลาวคืออยากมา ขายเห็ดอยู่ฝั่งไทยเพราะว่าเนื่องจากอยู่ฝั่งไทยนี่ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเพิ่นให้ราคาดีหลายเนาะก็เลยเฮ็ดให้ เฮ็ดให้ชาวบ้านหรือว่า คนลาวเรานี่หลั่งไหลมาขายฝั่งไทยนี่ค่อนข้างที่จะหลายก็เลยเฮ็ดให้ภาพบรรยากาศที่ทุกคนเห็นนั่นแหละเป็นภาพบรรยากาศที่มีความสวยงามบรรยากาศที่มีความยิ้มแย้มนะก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่บ่าวแนวอยากมานำเสนอในมื้อนี้เอาทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันแล้วก็มาติดตามกันเบิ่งว่าบ่าวแนวจะนำเสนอข่าวคราวหรือว่านำเสนอเหตุการณ์ใดให้ทุกคนได้ฟังก็รอติดตามรับชมกันอีกต่อไปก็แล้วกันคลิปนี้ข่าวบ่าวแนวเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับทุกคนในทันที่นี่แล้วก็กันนะทุกคนนะคลิปนี้บ่าวแนวขอจบเพียงนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับผม